Starter Kit กันดีกว่าสี่บาทออกมาเป็น โอ้โห Bruiser ได้สักตัวไม่แบกเลย <laughs> Bruiser ใครแบกครับ อะไรเหรอโคตรไก่ไม่ใช่อะเซตน่าจะได้โมเชอร์ <laughs> เซตแทง เซตสามดาวนี่ก็ damage ได้อยู่นะหกร้อยแปดสิบ บอมเบอร์เวสของแท้งมาเต็มไปหมด รอบนี้สาม prismatic แน่ๆเลย ครั้งแรกที่คุณมีสี่สิบทองเมื่อจบการต่อสู้จะได้รับ Diamond Hand และชิ้นส่วนสองชิ้น น่าจะดีสุดแล้วนะ ไม่รู้จะปั้นอะไรแบกเหรอ อยากไปม่วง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 เหลืองๆ แต่คงจะไม่ไม่ทัน <laughs> คงจะไม่ทันคนที่มี augment level up อาจจะได้แค่ฟ้าฟ้าอู้เต็มเต็ม มาฮะชิ้นส่วน item ใช้ไปก่อน มา ซ้ำแน่ๆ Executioner คาทัส ไม่มีมานา คาทัสอีกตัว Execute ยังเปิดไม่ได้มีทวิตเฟสฮะ ไม่มีมานาเลย โอ้เคสลินสองดาวแล้วโอ้ อย่างเร็ว อย่างเร็วเวลหก เอ้ย วิเฟสก็ช้ามากเลยฮะ ไม่มีมานาไม่ได้ตีเร็วด้วย มา เวลเจ็ดค่อยสุ่มกัน ไม่งั้นไม่รอด สิบสอง มาแล้วมานา อ้าว แล้วกลับมามิดฟอร์จูน ผมขายไปแล้วดิ หาลักแล้วกันนะ เออ ได้มาแล้วฮะตัวแบกของเราแต่คือต้องหาอีกเยอะเลยครับเราไม่ได้มีมาตั้งแต่แรกครับมันก็เลยแบบลำบากหน่อยแต่ก็ดีอย่างตรงที่มี duplicator นะฮะก็มีสองอันครับอันแบบแชมเปี้ยนมาเลย <laughs> เอออาจจะได้ใช้หรืออาจจะไม่ได้ใช้ก็เดี๋ยวดูอีกทีว่า Lux จะโผล่มาไหม ทวิตเฟสไปไหนตัว หายไปแล้วเหรอ มีตัวเดียวเหรอแย่แล้ว นึกว่ามีอีกตัว นะตอนนี้ก็คือน่าจะต้องเอา Lux แบกนะครับเพราะว่าตัวสามบาทนี่แหละจะเอาขึ้นสามดาวแล้วถ้าไปสี่บาทตอนแรกก็จะไปแต่มันคือแบบไกลไปหน่อยแต้มเหลือสี่สิบสองครับไม่น่าจะทันนะฮะไม่น่าจะกู้วิกฤตได้ตอนนี้ก็ดีขึ้นมานิดนึงนะครับไอเทม Lux ขาดอีกหนึ่งชิ้นยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ได้ Diamond Hand มาช่วยเก็บตังค์นิดหน่อยนะครับอันนี้เจอกับ Pentakill ฮะมีเป็นหน้า <laughs> เปลี่ยนเป็นยิงแสงด้วยเหรอ Lucky Glove ตัง Cybernetic ฟื้นฟู mana ได้รับพลังชีวิต Cybernetic ครับน่าจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับส่วนเงินข้ามไปเอามาเร่ง mana สุ่มกันหน่อยสุ่มกันหน่อย มีเป็นบาทครับได้เปิดดัสเลอร์นะฮะอ่าจัดไป โอ้ยอาลีอยากเล่นแต่ไม่ไหวนะครับ patch นี้คือแบบต้องสามดาว <laughs> ถ้าสามดาวนี้โอกาสที่จะไป top สี่ได้สูงมากๆครับถ้าหยิบอาลีมาตอนเวลเจ็ดคือแบบกว่าจะสองดาวน่าจะยากฮะเดี๋ยวผมเล่น Lux ไปก่อนแล้วกันอ่ะได้มาเป็นเซตได้มาเป็น อี ดี เอ็ม สี่ ก็จะ skill ได้ถี่ขึ้นอีกเล็กน้อยนะครับสองวินาทีมั้งแล้วก็ Diamond Hand นะครับเดี๋ยวเอาไปให้เซตนะครับเซตสี่บาทอ่ะเอามากันตายแล้วมันได้เก็บตังค์นะครับหลักๆคือเอามาเก็บตังค์มากกว่า <laughs> เออมาได้หนึ่งบาทต่อรอบอะ รอบนี้ก็เจอกับครันที่ครับมีเป็น Guardian item ชิ้นต่อไปคิดไม่ออกเลยว่าจะทำอะไรให้ Lux ดีฮะไม่มีแบบ base มาให้เลย โอ้ยลืมเปลี่ยน ลืมเปลี่ยน skill <laughs> ขัดจังหวะตี <laughs> ไม่ได้ยิงแสงเลเซอร์ เรียบร้อย นี่ นี่เรียบร้อย <laughs> เปลี่ยน skill อะ อิโรอีโผล่มาอย่างไวเลยครับดีครับได้มาช่วยแทงฮะได้หนวดมาช่วยรับ damage แทนด้วยเดี๋ยวผมเอามาปิด Lux ไว้กันกันตัวล้วงนะฮะอารมณ์คล้ายๆเหมือนกับเป็นกำแพง Lux สามดาวกันหวา หวา โอ้จะเจอไหมเนี่ย user ขาด หวา โอ้ยบานเลยไม่มีแววจะสามดาวเลย Lux เอ้ย Lux เอ้ย ขาดอีกเยอะเลยครับเล่นยากมากเลยฮะต้องเสียตังค์ลงทุนสุ่มโอ้โห Lux skill อี ดี เอ็ม มาทุกคนของ อี ดี เอ็ม ยิงแสงครับมาทุกทิศทางฮะ <laughs> โคตรเลเซอร์ item ฮะเดี๋ยวลองไปหยิบเป็นตาหลิวนะฮะก็กะว่าจะทำเป็นสัญลักษณ์แจ๊สนะครับมาเปิด เปิดแจ๊ส คิดไม่ออกว่าจะทำอะไรดี item มันไม่มี base มาเลยก็อ่ะสัญลักษณ์แจ๊สไปครับได้ความใสเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ได้ เอช พี เพิ่มขึ้นตามคุณสมบัติที่เปิดนะยิ่งเปิดได้หลายคุณสมบัตินะครับมันก็จะได้โบนัสเยอะ อ่ะเดี๋ยวสุ่มหาโอ้ <laughs> หาสามบาทห้าบาทมาฮะหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ลัก โอ้ลักไม่มาเลย โอ้โห ลำบากเลยครับไม่สามดาวฮะคนเล่นไม่มีนะผมลองเช็คดูแล้วลองดูครับว่าเมื่อไหร่จะสามดาว ซ้ำปะ ไม่ซ้ำ ไม่ซ้ำแต่หาไม่เจอ ลักผมขาดอีกเออ สองตัว
A stellar draft from the home team.
แจ็คว่ะ มันข้ามไปตัวห้าบาทได้ไงก่อน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คุณเอ้ยสามสิบห้าไม่ออกเอ้ยข้ามไปตัวห้าบาทเฉยเลย แนวหน้าค่อนข้างแน่นนะตอนนี้ติดแค่ว่าเนี่ยเลยครับ damage เราไม่ top form นะฮะยังไม่สามดาวก็ลำบากหน่อยถ้าไปถึงท้ายเกมแล้วไปแค่นี้นะฮะอ่ะรอบนี้ได้อยู่ครับแนวหน้าแน่นๆมามีไอโอนิกเนาะลดต้านเวทถ้ายิงได้แรงขึ้นนิดหนึ่งนะครับ ได้อยู่ สี่
And down they go.
เกินไป ก็มันห้าบาทสองสองดาวงงเหมือนเหมือนกันงงเหมือนกันงงเหมือนกันนี่อยู่แค่นี้ เอ้ยหา Lux ไม่เจอว่ะ Lux อีกอีกสองตัวยอมใช้ทุบใหญ่ให้เลยเนี่ย ปิด
Position the ship. Big plans approaching.
ปิดทุกอย่าง ไม่ต้องไปไหนแล้ว อยู่ใน นี้แหละ
That's a win for the home team.
สิ่งแรกที่แตกไม่ชัด ผมต้องการ เออ หวา ปทากันแล้ว ไอ้เจ้าเหรอ นี่มาอีกตัว ถ้ามาอีกตัวหนึ่งก็ยอมใช้ Duplicator แล้วนะครับไม่ไหวแล้วต้องตามเลเวลแล้วนะครับ ไม่ได้ เข้าไม่ได้ไม่ให้เข้า ไม่ให้เข้า <laughs> ปิดประตูแล้วไม่ให้เข้า <laughs> เฮ้ยสี่ทีสุดท้ายว่ะว้าว มาช้าต่อมานะ เฮ้ย อีกสักตัวได้ปะไม่ต้องใช้ลูกใหญ่ยี่ตัว อึบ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 เอ้ยมาไม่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 มากูใช้แล้ว ออกไปก่อนเดี๋ยวกดผิด <laughs> สามสิบสองบาท ยิงถึงวะเนี่ย ปิ้ว ปิ้ว <laughs> เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ เกมนี้เป็นการเดียนนะครับก็จะมีเป็นเวกมาทำอีโมแล้วก็โบเชอร์ฮะจำนวนมากเลยเน้นไปป๊อปปี้ครับ Lux น่าจะอึดอัดอะ ไปไหนไม่ได้ล็อกอยู่อย่างเงี้ยแหละ <laughs> ล็อกไว้ล็อกไว้ ล็อกไว้ ไม่ให้ไปไหน มีหน้าที่ยิงอย่างเดียว มีหน้าที่ยิงอย่างเดียว แล้วก็โหเลือดเหลือเหลือเยอะด้วย <laughs> ทั้งวันทั้งวันทั้งวัน ทั้งวันเออดิร้อยร้อยเจ็ดห้านะเอ้ย <laughs> อาร์คเอ็งเจิลไปร้อยเจ็ดห้าแล้วนะ แจ๊ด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  แจ๊ดดวดความเสียหาย มีดวดคอยคุ้มกันไว้อยู่ เราเลยเก็บ เก็บเวลา เก็บเวลาเก็บเวลา อุ้ย <laughs> อุ้ยไปแล้วซามิล่าเรียบร้อยเรียบร้อย โคตรแสงเลเซอร์ มันเดินไม่ได้อะ ตัวมันติดอะต้องยิงอย่างเดียวชีวิตนี้ ขอตีกายภาพตีปกติเก็บมาหน้าหน่อย ไม่ได้ไม่ได้เข้าไม่ได้ไม่ให้เข้า <laughs> ไม่เข้าไม่เข้า ยิงอย่างเดียวมีหน้าที่ยิงอย่างเดียว ไปยิงเข้าไป เนี่ยยิงไม่ได้ไกลเกินยิงอย่างเดียว <laughs> ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป โอ้ ซามิล่า อุ้ยเยอะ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 แซกจะตายแซกตายแล้ว อืม แรงแรงแรงยิงแรงยิงแรง ยิงแรงอีโรอีช่วยแทงอีโรอีช่วยแทง แทงก่อนแทงก่อนอย่าเพิ่งไปอยู่กับเราก่อน อยู่เราก่อน อืม อืมเรียบร้อย ไม่ให้เข้า อุ้ยเยอะ ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ ลุมลุมลุม อย่างถึกกับป๊อปปี้ ป๊อปปี้อย่างถึกนี่ รักน่าจะเก็บกดโดนขัง <laughs> ไม่ให้ออกไม่ให้ออก ออกไม่ได้ก็เข้าไม่ได้วินีเขาสามดาวอ่ะ ปิ้ว ยังไง ยังไง อืมไปแล้วข้างหลัง เรียบร้อย เรียบร้อย มันต้องเรียบร้อยแล้ว จู้ <laughs>
The home team is running away with this. Oh, the challenger goes down.
ตอนแรกนึกว่าไม่ได้แล้วนะ
Our home team is victorious.
คือแบบต้นเกมไม่มีอะไรเลยอะ ต้นเกมแบบหาตัวแบกไม่ได้เลย เจอ Lux เก็บกดด้วย